นี่ลงมาจากนั่งลูก เออมึงแกงหมากใส่ว่าบุคคลน้อยใหม่ดิ
เออไม่คุณ
เอออย่าได้หมากก็ใช้ยิบพ่อ
ใช้นั่นจานสักสองสามบองนะ
เออ
กูลืมไปว่าไม่คุณ แต่ว่า
เห็นว่า ความไหว เออมีตัวให้ไปละ น้องรับบานที่เดียวเนาะ
เนี่ยแต่เก่งเพราะอะไรทุกคนนะเกลือมันมากเกินไป อืม อืม เดี๋ยวเราบีบตังไว้ อืมอืม ก็ชิมดู ครับครับ อืม เผ็ดมาก อืมไปเลย อืมไปเลย อืม เลย นี่ใช่ไหมนะเดี๋ยวควัน
ควันขึ้น ควันออกฤทธิ์ โอ้ เรียกว่าชามลาวเวอร์
เนี่ย ตามเลย
ตามมา
อย่านะต้องอ่านลอง สิบบาท
เอาได้เลยนะ
เบียร์กำมายืมเบียร์บางปัน
จังไง
บางว่าบางเสวนไม่ได้ใช่ไหม ไป
เดี๋ยวว่าไม่ได้
ไป ถ้าไม่เองบางเอาไม้ร่องลังเหลวให้ก็พี่พี่ไม่เอาเบียร์รักบาทยังไงก็ทำกาย
เออก็บอกแล้วก็บอกแล้ว ก็บอกแล้ว
ซึ่งรายเบียร์กามัดกัดไปลาวที่รอยเดียวรวมทั้งหมดนั่น ซึ่งมายืมเบียร์บางลาวพันหนึ่งจังหวะ
มึงไงมา
บางว่ามาเบียร์เธอเธอหวนไม่ได้ บางไงเออไม่รู้ช่วยเบื่อเดี๋ยว
พอ